สวัสดีครับ ผมชื่อพงษ์ อายุ สามสิบสอง ปี ผมก็มีเรื่องสั้นเรื่องเล่านิยายเสียงจบในตอน มาเล่าให้กับทุกคนผู้ชมได้ฟังกันครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังเรื่องสั้นเรื่องเล่านิยายเสียงในคลิปนี้เป็นคลิปแรก อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด นิยายเสียงจบในตอน ดีๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ฟังนิยายสำหรับการเล่าในคลิปนี้กันเลยนะครับ ผมก็มีประสบการณ์ ส่วนตัว มาเล่าให้กับทุกคนฟังครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ไม่นานครับ เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเอง แต่ความรู้สึกของผมก็รู้สึกดีมากและจะไม่มีวันลืมวันนั้น เป็นอันขาดเลยครับ เพราะว่า เป็นวันเดียวที่ผมได้ ทำในสิ่งที่ผมอยากทำมานานแล้ว ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ผมเป็นช่างครับ ส่วนใหญ่ก็จะซ่อมคอมพิวเตอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ ผมเป็นฝ่ายไอทีของบริษัทใหญ่ บริษัทหนึ่ง เลยครับ ซึ่งผมก็เป็นช่างชำนาญพอสมควรเลย ในการใช้คอมพิวเตอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ แล้วบ้านเราก็ อยู่กันหลายคนครับ เป็นบ้านหลังใหญ่เลย เป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่ง ที่มีแต่ญาติญาติลูกพี่ลูกน้อง เลือดเนื้อเดียวกัน อยู่ในบ้านหลังเดียวกันครับ เลยบอกว่าเป็นหลังใหญ่พอสมควรเลย ซึ่งมีอะไร ก็ต้องช่วยเหลือกันครับ ตอนนั้น ผมก็ได้กลับบ้านดึกมากเลยครับ หลังจากทำ โอ ที มาหนักหน่วง มันเป็น โอ ที สุดท้ายของสัปดาห์ด้วยเลยครับ มันเลยหนักพอสมควรเลย หลังจากที่ผมกลับมาที่บ้าน ถึงบ้านทุกคนก็หลับกันหมดเลยครับ เหลือแต่หลานสาวของผม ซึ่งเป็นลูกของพี่ชายผมเองครับ เขาเป็นคนเดียวที่ยังไม่นอนในคืนนี้ครับ เพราะว่านั่งดูหนังอยู่ห้องนั่งเล่นครับ เปิดทีวีดูอยู่คนเดียว ผมก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าบางครั้ง หลานของผมก็มาดูหนังบ้าง เป็นบางครั้ง เป็นบางเวลาอยู่แล้ว ผมก็เห็นอยู่บ่อยๆ ต้องบอกไว้ก่อน หลานของผมเป็นเด็กโตพอสมควรแล้ว เรียนอยู่ชั้นประมาณม ห้า กำลังขึ้นม หก ครับ วัยกำลังดื้อเลย แล้วก็หลานผมเป็นคนมึนมากครับ ผมก็เห็นหลานสาวผมมาตั้งแต่เด็กๆน้อยๆเลยครับ ผมก็ได้คุยกับหลานผมว่าทำไมยังไม่นอนอีก มันดึกมากแล้ว ห้าทุ่มจะเที่ยงคืนแล้ว ผมลืมบอกไปนะครับ หลานผมชื่อว่าฟาง ผมก็ถาม ฟางทำไมยังไม่นอนอีก หลานผมก็ตอบอยู่ว่า ดูหนังอยู่ จริงๆดูในห้องคอมมันพัง เลยต้องออกมาดูทีวีข้างนอก มันใช้ไม่ได้เลยมานั่งดูหนังยาวเลย ตั้งแต่สองทุ่มแล้ว ซึ่งหลานผมก็ได้บอกว่า น้าไปซ่อมคอมให้หน่อย ก็เช่นเคยครับ หลานผมทำคอมพังอีกแล้ว ผมรู้สึกหงุดหงิดครับ เลยว่า ผมคิดกับตัวเอง ทำไมวะ ทำงานเหนื่อยๆ จะต้องมาซ่อมให้ดูแลให้อีกหรอ ที่ผ่านมาก็ทำให้ตลอด แต่วันนี้มันเหนื่อยมาก แต่ผมก็ไม่ได้พูดออกไปนะครับ เพราะว่าถ้าพูดออกไป หลานผมคงเสียใจน่าดู ผมก็ต้องจำทน ที่จะต้องไปดูไปซ่อมคอมพิวเตอร์ ที่มันเสียในห้องของหลานผมครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปครับ หลานผมเป็นคนทำคอมพิวเตอร์พังบ่อยมากๆ ซึ่งผมก็ได้ซ่อมไปให้หลายครั้งแล้ว ส่วนมากก็จะเป็นปัญหาเดิมๆครับ อะไรทุกอย่างในครอบครัวนี้พังผมเป็นคนซ่อมทั้งหมดเลย ผมก็เลยเครียดพอสมควรครับ แล้วก็หงุดหงิดมากเวลาที่ทำงานเหนื่อยๆแล้วต้องมาเจออะไรแบบนี้ ผมก็ได้ไปดูและซ่อมคอมให้กับหลานครับ แต่ผมก็ถามว่า ขอพรุ่งนี้ได้ไหม เพราะว่าเหนื่อยมากจากการทำงาน ทำโอทีมานานพอสมควรแล้วเหนื่อยมากๆ หลานผมก็เหมือนจะหงุดหงิดและประชดครับ อยากให้ไปดูตอนนี้เลย ผมก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ สักพักหนึ่งผมก็ไปอาบน้ำแต่งตัว จนจะนอนแล้ว ผมคิดว่าผมจะไม่ดูให้กับหลานผม จะดูคอมและซ่อมคอมให้ในวันพรุ่งนี้ หลังจากที่ผมเข้าห้องผม หลานก็มาเคาะประตูอีกรอบหนึ่งครับ ให้ไปดูคอมให้ ซึ่งผมก็ ไปดูให้ครับ อยากให้มันจบๆไปจะได้นอนทีเดียว ผมก็เลยต้องเข้าไปในห้องของหลานผมไปซ่อมคอมพิวเตอร์ แล้วจึงได้รู้สาเหตุว่าทำไมคอมพิวเตอร์มันถึงพัง เพราะหลานผมชอบไปดูหนังในเว็บที่มันไม่มีความปลอดภัยเลย ซึ่งหนังที่เขาดูก็เป็นหนังอะไรแบบนั้นแหละครับ ทุกคนก็ลองคิดเอาดูนะครับว่า ดูหนังอะไรจนถึงมีไวรัสเข้าในคอมพิวเตอร์ ผมก็ได้ถามนะครับว่าทำไมจะต้องดูหนังพวกนี้ด้วย เขาก็บอกว่าไม่ได้ดูมันขึ้นมาเอง ผมก็บอกว่าฟางอย่าโกหก ดูใช่ไหมลูก เขาก็ตอบว่าเออหนูจะทำอะไรก็เรื่องของหนู หนูโตมากแล้ว ผมก็ช่างเขาครับ แต่ผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ที่เห็นว่าหลานผมทำอะไร หลังจากที่ผมนั่งซ่อมไปสักพักหนึ่ง หลานผมก็ได้เข้ามาทักครับ น้าใช้น้ำหอมอะไร ทำไมหอมจัง แล้วผมก็ได้มองหน้าหลานผม เหมือนว่าเขาจะเป็นคนละคนเลยครับ แล้วเขาก็เริ่มอยู่ไม่สุข ผมก็พยายามรีบซ่อมคอมรีบออกไปครับ หลังจากที่เสร็จแล้ว หลานผมก็บอกว่าช่วยหนูอีกอย่างหนึ่งได้ไหม ผมก็บอกช่วยอะไร เขาบอกว่าช่วยเล่นจ้ำจี้มะเขือปอแปะกับหนูหน่อย ผมก็อึ้งครับ ทันใดนั้น ฟางก็ฉุดไม่อยู่เลยครับ เข้ามาจู่โจมจ้ำจี้มะเขือปอแปะ กระเทาะหน้าแว่นพายเรืออ่องแอ่ง ผม ผมก็เลยตามเลยครับ อยากเล่นจ้ำจี้มะเขือปอแปะมาก ผมก็จัดให้เลยครับ ผมก็เล่นเกมกับผมจน เสร็จเลยครับ เสร็จภารกิจการเล่นเกมนั้น หลังจากนั้นก็นึกไปครับว่าใส่กันรัวแบบหยับๆ ผมก็ดูวันนี้แหละครับว่าหลานผมโตมากแล้ว ทุกคนลองจินตนาการดูนะครับว่าการเล่นจ้ำจี้มะเขือปอแปะครั้งนี้ มันเป็นอย่างไร